การทดลองต่อมานะคะจะเป็นการทดลองปฏิกิริยาที่ทำให้เกิดกลิ่นค่ะ ซึ่งสาร ตั้งต้นที่เราจะใช้นะคะก็คือ กรด acetic acid นะคะ สูตรโมเลกุลดังนี้นะคะ CH3COOH นะคะ ต่อมาก็จะเป็น เอทานอลนะคะ เอทานอลจะเป็นแอลกอฮอล์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีสูตรโมเลกุล C2H5OH นะคะ ซึ่งเราจะเริ่มจากการที่เติมกรด acetic acid ลงในหลอดทดลองนะคะ เราจะใช้กรด acetic acid ประมาณ 2-3 ml นะคะ ต่อมาเราจะเติมเอทานอลนะคะ ในปริมาณที่เท่ากันค่ะ เมื่อผสมสารทั้งสองชนิดแล้วนะคะ เราจะทำการเขย่า เพื่อให้สารทั้งสองชนิดเข้ากัน หลังจากนั้นเราจะทำการเติมกรด ซัลฟิวริกเข้มข้นนะคะ ตัวนี้นักศึกษาต้องใช้ความระมัดระวังในการหยดสารละลายนะคะ เนื่องจากเป็นกรดเข้มข้นสูงนะคะ อันนี้เนื่องจากจะทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ดังนั้นเราจะเติมในปริมาณที่ไม่มากเท่ากับสารตั้งต้นนะคะ เราจะใช้ประมาณ 1 ml ค่ะ เมื่อเราเติมสารจนครบแล้วเราก็จะทำการเขย่าด้วยความระมัดระวังนะคะ แล้วเราก็จะนำสารผสมนี้นะคะไป ใส่ใน water bath ที่ตู้ดูดควันค่ะ หลังจากเราเอาสารผสมนะคะ ไปใส่ใน water bath นะคะ เราจะ ได้สัมผัสถึงกลิ่นที่เปลี่ยนไปจากสารตั้งต้นเดิมนะคะ โดยกลิ่นที่ได้นะคะ จะเป็นกลิ่นคล้ายๆกับ เหมือนน้ำมันหอมระเหยเนาะมันเป็นสารประกอบที่ได้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นสารเอสเตอร์ที่มีคุณสมบัติให้กลิ่นได้นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าปฏิกิริยานี้นะคะก็จะทำให้เราสัมผัสได้จากการดมกลิ่น แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่ได้ผลิตภัณฑ์เป็นสารใหม่ขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ